สวัสดีค่ะ พี่น้องแห่งความรักแล้วก็ แสงสว่าง วันนี้ข้อความต่างมิติ DaoJurai ก็จะมา ส่งข้อความนะคะเป็นโลกของแม่ไกย่า แม่ไกย่าเขาก็มาสวัสดีพี่น้องมนุษย์ทุกคนน่ะ เขาก็บอกว่ามันเป็นเวลานานแล้วอ่ะตั้งแต่การสื่อสารครั้งล่าสุดอ่ะของฉัน กับลูกของฉันน่ะ my children เนี่ย ถ้าหากคุณน่ะจำข้อความก่อนหน้านี้ของฉันได้อ่ะฉันน่ะมีอายุมากกว่า 6,000 ล้านปีอ่ะผ่านไปแล้ว3ปี ก็ตั้งแต่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของฉันน่ะก็สู่ความเป็นจริงอ่ะที่มีการสั่นสะเทือนสูงของมิติที่ 5D แล้วสัตว์ต่างๆจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก็กำลังออกจาก Matrix ที่ 3D หรือ Matrix แล้วก็เข้าร่วมสวรรค์แห่งใหม่ของฉันน่ะแล้วก็วิญญาณของต้นไม้ก็มีความสุขมากอ่ะ จนไม่มีใครทำร้ายพวกมันอีกต่อไป ตอนนี้ฉันก็ยังคงรักษาโลกเก่าไว้แล้วคุณก็ต้องตามฉันให้ทันแล้วก็ก้าวเข้าสู่ยุคทอง สสารมืดก็ไม่สามารถมายังโลกใหม่ได้มันมีการป้องกันพิเศษก็ถูกวางไว้รอบตัวฉันในอวกาศ และในความเป็นจริงใหม่คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีเงินอีกต่อไปแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทุกอย่างมันจะฟรี สื่อต่างๆก็ยังคงนำเสนอข้อมูลเท็จแล้วก็พยายามบิดเบือนจิตใจของคุณ พวกเขาลืมไปว่าในแต่ละวันมนุษย์ตื่นขึ้นแล้วหน่วยงานแห่งความมืดก็มักจะนำการทำลายล้างแล้วก็ความโกลาหลมาสู่ Matrix อยู่เสมอ ความสนใจของพวกเขาก็คือการควบคุมแล้วก็ทดลองกับมนุษย์เท่านั้น พวกเขาไม่สามารถซ่อนได้อีกต่อไป แล้วก็พวกเขาก็เป็นใครจริงๆกลุ่มมืดหรือตัวควบคุมเชิงลบมันเป็นศัตรูของคุณมาโดยตลอด และคุณก็สามารถเผาพวกมันด้วยแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ความตระหนักรู้ของมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เนื่องจากความถี่ศักดิ์สิทธิ์นั้นมาจากจักรวาลอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงว่าคุณเกี่ยวข้องกันอย่างไร ทั้งอีโก้ความภาคภูมิใจความขุ่นเคืองความโกรธความกลัวแล้วก็ความคับข้องใจ และก็อื่นๆเนี่ยมันจำเป็นนะต้องถูกแทนที่ด้วยความรักความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจแล้วก็ความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะอย่างจริงใจ คุณนะไม่สามารถทำตัวเหมือนความมืดโดยไม่ต้องกังวลกับชีวิตมนุษย์คุณและฉันก็ได้เห็นความโหดร้ายความรุนแรงและก็ความตายในโลกนี้มามากพอแล้วในช่วงหลายชั่วอายุคน มนุษย์น่ะก็หมกมุ่นน่ะอยู่กับปัญหาของตัวเองมากจนพวกเขาไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำว่ามีการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกเกิดขึ้นรอบตัวพวกเขาอ่ะแล้วก็จิตวิญญาณของคุณก็สามารถที่จะสร้างแล้วก็เปลี่ยนภาพเชิงลบที่คุณเห็นในขณะนี้ให้กลายเป็นภาพเชิงบวกได้แล้วก็ปิดตาของคุณด้วยจิตวิญญาณของคุณแล้วก็สงบนิ่งอย่าฟังเสียงกระซิบมาแล้วก็คำแนะนำของจิตใจเพราะมันมักจะสร้างปัญหาแล้วก็ความวุ่นวาย การทำสมาธิเงียบๆทุกวันนะมันเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยเพื่อความอยู่รอดและก็การขึ้นสู่ยุคทอง หากปราศจากการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณนะคุณก็จะไม่สามารถก้าวไปสู่มิติที่ 5D ได้ ปรมาจารย์นะที่ขึ้นสู่สวรรค์บนโลกก็ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ในการอยู่ในสภาวะเข้าฌานซึ่งนำพวกเขาไปสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แล้วการเปลี่ยนแปลงของผู้ที่ตื่นก็จะถูกนำโดยพระเจ้าและมนุษย์ที่เหลือที่หลับไหลก็จำเป็นต้องตระหนักว่าแท้จริงแล้วพวกเขาเป็นใคร ก็โปรดอย่าเชื่อสิ่งใดๆที่เหล่าควบคุมมืด Dark Controller เขาบอกคุณผ่านสื่อข่าวสารที่เสียหายของพวกเขาโซเชียลมีเดีย ผ่านทางโทรทัศน์การเปลี่ยนแปลงและก็เหตุการณ์มากมายมันกำลังเกิดขึ้นและกระบวนการชำระล้างก็ยังคงดำเนินต่อไปแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่ไม่สามารถหยุดกระบวนการวิวัฒนาการได้ ดังที่พระเจ้ากำลังเป็นผู้นำก็ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตกองกำลังแสงกาแล็กติกแล้วก็ขอให้ทุกคนยอมรับความรักอันสูงสุดของฉันด้วยสวรรค์5มิติไฟดีพาราไดซ์ก็กำลังรอคุณอยู่ก็จากฉันเนี่ยแม่ไกย่า มาดูกระบวนการการวิวัฒนาการของโลกเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปในขณะที่วินาทีต่อวินาที แล้วศักยภาพใหม่เนี่ยก็เปิดขึ้นและเราทุกคนนะก็เลือกหลักสูตรของประวัติศาสตร์ตามการตัดสินใจที่เราทำแล้วก็วิธีที่เราเลือกที่จะสนอง แล้วแม่ไกย่าก็สั่นสะเทือนทุกกระบวนการนะทุกประสบการณ์ทุกการเปลี่ยนแปลงทิศทางในจิตสำนึกของมนุษย์เนี่ยเธอก็ใช้ชีวิตเรากับว่าเป็นของเธอเพราะว่าประสบการณ์ของมนุษย์มันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของเธอในฐานะ Universal Consciousness และเราก็กำลังแปลงร่างเพราะเธอกำลังแปลงร่างเพราะข้างต้นน่ะก็คือดังนั้นด้านล่างนี่ก็คือกฎหมายสากลน่ะที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าทุกอย่าง ในการดำรงอยู่นั้นนะเชื่อมโยงกัน แล้วทุกอย่างที่มีอยู่ก็เป็นเศษเล็กของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า แล้วโลกก็คือมนุษยชาติ เหมือนกับมนุษยชาติก็คือโลก ดังนั้นกระบวนการก็จึงเป็นส่วนรวมของแต่ละบุคคล ในระดับรวมเนี่ยมาเตอร์ไกยาก็กำลังสนับสนุนกระบวนการของเธอของการเปลี่ยนแปลงและก็การบูรณาการของกริดคริสเตียนและก็สติที่5ซึ่งกำลังผลักดันมนุษยชาติไปสู่วิวัฒนาการที่พัฒนาในจิตสำนึก มนุษยชาติก็กำลังได้รับแรงผลักดันจากแม่ไกยา และแรงกระตุ้นที่มนุษยชาติกำลังรับรู้และก็ประสบกับความต้องการ ที่ทุกอย่างปรากฏสู่แสงสว่างก็ขอให้เห็นความจริงเมื่อความจริงปรากฏ นั่นก็คือเมื่อสิ่งที่เราเรียกว่าผ้าคลุมหน้าแห่งความละอายก็จะล้มลง ในฐานะที่เป็นเมล็ดพันธุ์จักรวาลเราก็ได้รวมตัวกันในช่วงเวลานี้ก็ด้วยสติเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงถ้าเราสามารถที่มองเห็นและก็รับรู้ถึงวิธีที่แต่ละคนน่ะมีอิทธิพลต่อความเป็นจริงส่วนรวม เราก็อาจจะให้ความสำคัญกับการดำรงอยู่ของเรามากขึ้นและมันก็คงทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายในการหว่านความรักและก็ความสนุกสนานในทุกช่วงเวลาของชีวิต ก็มาฟังข้อความเนี่ยของแอตแลนติสเนี่ยเขาก็บอกว่าการแบ่งแยกของสองโลกก็ไม่สามารถเป็นที่ประจักษ์ได้มากยิ่งขึ้นกับการแนะนำของปีที่ผ่านมาเนี่ยขณะนี้บนพื้นผิวของมนุษยชาติก็กำลังจะสุดขั้วและความวุ่นวายก็กำลังเดือดตามท้องถนนมนุษยชาติก็ถูกบังคับให้ยืนหยัดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรากำลังแสดงแอตแลนติสอีกครั้งหนึ่งเราก็กำลังแสดงสงครามของโอไรออนอีกครั้งหนึ่ง แอตแลนติสนะมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณสูงแล้วก็เทคโนโลยีอีกครั้งหนึ่งที่เราทำซ้ำและแอตแลนติกก็หมายความว่าเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยสูงและสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติในตอนนี้ก็คือเรากำลังก้าวหน้าทางจิตวิญญาณในระดับที่รวดเร็ว แล้วการตื่นรู้เนี่ยก็เกิดขึ้นกับมนุษยชาติไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราเคยประสบมา ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ระหว่างสังคมปัจจุบันของเรากับแอตแลนติกก็คือเรามีความหลากหลายมากขึ้นในรอบนี้ก็ซึ่งหมายความว่าความหลากหลายเชื่อมโยงเราไปยังเชื้อชาติดาวที่แตกต่างกันมากมายทั่วกาแล็กซี่แล้วก็การแข่งขันดาวเด่นที่เกี่ยวข้องกับ Orion Wars ก็มี DNA ทั้งหมดภายในประชากรมนุษย์ เราก็ต้องตระหนักว่าเรากำลังทำซ้ำในระดับที่น้อยลงแล้วสังคมประเภทที่นำไปสู่สงครามโอเรียนน่ะฉันก็เคยพูดมันก่อนที่เราจะไม่สามารถจะทำซ้ำเหมือนแอตแลนติสได้ แล้วเราก็จะทำยังไงอะกับมันตอนนี้เราสามารถที่จะโพสต์ข้อมูลบนโซเชียลมีเดียได้เราก็สามารถไปชุมนุมได้และเราก็สามารถที่จะระดมทุนเพื่อสร้างความตระหนักรู้ได้ แต่สิ่งที่เราต้องทำจริงๆก็คือการจัดการกับความเจ็บปวดในอดีตอีกครั้งหนึ่งนะการคาดการณ์มากมายที่เราเห็นบนอินเทอร์เน็ตนะก็ได้เกิดขึ้นแล้วก็หมายความว่าบางคนเขากำลังตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างอดีต กับปัจจุบันนะในนิมิตของพวกเขา ทุกอย่างก็เชื่อมโยงกันนะและอีกครั้งหนึ่งเราทุกคนก็เคยอยู่ที่นี่มาก่อน เราทุกคนก็คิดว่าเรากำลังเห็นอนาคตเดียวที่เราทุกคนนะมุ่งหน้าไปสู่แต่ในความเป็นจริงแล้วว่าเรากำลังเห็นเพียงเวอร์ชั่นของอดีตเพราะนี่ก็คือเวอร์ชั่นของอดีตที่เราทุกคนต้องพบเจอ ก็เพื่อตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงเหตุผลที่หลายคนกระตือรือร้นก็เพราะเราถูกขับเคลื่อนให้สัมผัสกับอารมณ์เหล่านั้นที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอนาคตแล้วก็สังคมในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า เราก็ต้องจำไว้ว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันเทียบอะไรกับสิ่งที่เราเคยเจอสิ่งที่เราเคยเจอแล้วก็สิ่งที่เรามาเนี่ยเพื่อแก้ เรามาที่นี่ก็เพื่อยกระดับความถี่ ไม่ใช่ว่าแค่ตัวเราเองแต่เป็นโลกโดยรวมก็จำไว้ว่าพลังงานก็มักจะมองหาที่จะสอดคล้องกับตัวเอง โดยการดึงดูดระดับของการสั่นสะเทือนของตัวเองดังคำพูดที่ว่านกของฝูง ก็คือในฝูงชนด้วยกันเนี่ยเราก็มีพลังมากกว่าที่เราตระหนักแล้วก็เราก็ต้องตระหนักถึงมัน แล้วก็ให้เชื่อสัญชาตญาณของคุณนะมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังส่วนการตื่นรู้ของมนุษย์เนี่ยมันเป็นการเพิ่มความถี่ของมนุษยชาติและเราก็กำลังเริ่มรู้สึกอึดอัดในสังคมมาที่ไม่จัดระเบียบเช่นนี้ นี่มันเป็นเพราะเรากำลังสะท้อนความถี่ที่สูงขึ้นและเร็วขึ้นซึ่งทำให้เรารู้สึกไม่ตรงกับสถานะปัจจุบัน แล้วหนึ่งในเหตุผลหลักสำหรับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวน้ำเนี่ยก็เพราะว่ามนุษยชาติกำลังผ่านวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณและเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องในเวลานี้ จำไว้ว่าผู้ที่รอดจากชีวิตจากแอตแลนติกเขาก็ได้กลายเป็นผู้ปกครองโลกในปัจจุบัน ซึ่งได้รับการเก็บเกี่ยวความรู้ที่สำคัญอย่างมากที่ซ่อนอยู่จากเราดังนั้นก็จึงทำให้เราอยู่ในแรงสั่นสะเทือนต่ำอย่างไม่น่าเชื่อทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปตามความถี่ที่สูงขึ้นเหล่านี้และนี่ก็คือการตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่มันเป็นคำสัญญาของคุณ มาฟังข้อความของเซนต์เจอร์แมนนะ ฉันน่ะเป็นนักบุญของ เซนต์เจอร์แมนนะและฉันก็ยินดีที่จะส่งข้อความนี้ให้กำลังใจเนี่ยไปยัง มนุษยชาติบนโลกของแม่ไกอาก็จนถึงตอนนี้ ทุกอย่างก็กำลังตามมาตามแผนของพระเจ้าแล้วคุณก็กำลังเปลี่ยนไปใช้ 5D แม้ว่าจะมีรูปลักษณ์ธาตุนั่นก็ถูกบังคับให้คุณแล้วก็คนอื่นๆนะกำลังถูกละลายมากขึ้นทุกขณะก็จงมีความสุขอย่างล้นหลามว่าในที่สุด การเปลี่ยนแปลงที่รอคอยมานานก็กำลังจะสิ้นสุดลงผู้ที่ได้ตื่นก็จะตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการที่จะอยู่บนแม่โลกหรือกลับไปยังระบบดวงดาวกาแล็กซี่หรือจักรวาลของพวกเขา เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือนิยายอีกต่อไปมันกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ การเปลี่ยนผ่านสู่สวรรค์และที่ที่ทุกคนก็สามารถที่จะมีอิสรภาพโดยไม่ต้องถูกรัดคอหรือสอดแนมผู้ที่หลับ ก็หลับตามที่ได้อธิบายไว้แล้ววิวัฒนาการบนดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกก็หลังจากเปลือกของ 3D ได้ละลาย ที่รักคุณนะไม่จำเป็นนะต้องมีเงินใน 5D อีกต่อไปแล้วแล้วก็การพึ่งพาทางการเงินก็ถูกสร้างขึ้นนะเพื่อให้มนุษยชาติอยู่ภายใต้การควบคุมและก็จัดการ ตอนนี้ความเป็นจริง ที่ เหมือนกับเหตุผลว่ากำลังจะจบลงร่างกายของคุณก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่อาณาจักรที่มีมิติสูงขึ้น แล้วก็ที่ซึ่งพลังพิเศษที่หยุดนิ่งของคุณก็จะถูกเปิดใช้งานโปรดอย่าตั้งความคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะออกมาเป็นอย่างไรคุณก็หลงผิดมานานโดยข้อมูลเท็จที่มาจากแหล่งต่างๆซึ่งถูกควบคุมโดยดาร์กเน็ตก็เชื่อมั่นในแนวทางภายในของพระเจ้าเท่านั้น ความมืดนะก็ได้พ่ายแพ้การต่อสู้กับแสงสว่างสถานการณ์โฮโลแกรมของความมืดและก็การทำลายล้างของพวกเขาก็ทำให้พวกเขาว่าผิดหวังระบบการเงินและก็ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว Corrupt Entity ก็เสียการควบคุมโลกของคุณอย่างสิ้นเชิง พวกเขาก็ยังพยายามที่จะหลอกคุณนะให้บอกว่าไม่เป็นไรพระเจ้ากำลังบดขยี้ส่วนที่เหลือขององค์กรมืดอย่างสุดกำลัง แม้แต่การดำรงอยู่ของพวกเขาในร่างทรงก็กำลังมาถึงจุดจบ อีกไม่นานคุณก็จะได้สัมผัสกับอิสรภาพที่แท้จริงและก็เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตใหม่ของคุณโดยไม่ต้องกังวล อย่าให้ความสำคัญกับแผนการของ 20 ปีหรือมากกว่านั้นน่ะ มันถูกแทนที่ด้วยแผนการของพระเจ้าก็อยู่ในปัจจุบันเสมอแล้วก็ทำสมาธิทุกนาทีที่คุณสามารถทำได้การสั่นสะเทือนของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยการทำสมาธิซึ่งสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของทุกคน คุณก็ไม่อยากเอาอะไรไปจากเมทริกซ์พกพลังงานที่เป็นพิษคุณก็จะถูกย้ายไปยังโลกใหม่โดยไม่มีสารตกค้าง 3D ตอนนี้ คุณกำลังสร้างความเป็นจริงใหม่ในอาณาจักรที่ยกระดับ ก็ขอบคุณกองกำลังแสงกาแล็กติกก็โปรดรับคำอวยพรและก็ความรักของฉันขอให้ใจดีและก็รักทุกคน ข้อความต่อมาก็เป็นของซีทัสเนี่ย ก็ฉันชื่อซีทัสนะฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำมาของกลุ่มเกรด ที่ก้าวหน้าซึ่งทำงานแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับกองกำลังแสงกาแล็กติกอะ Galactic Light Forces ในฐานะพันธมิตรฉันมาอย่างสันติภาพของช่องทางเนี้ย วันนี้ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ฉันก็จะอธิบายให้คุณฟังเกี่ยวกับ ปัญหาสภาพอากาศสุดขั้วที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ในส่วนต่างๆของโลก อะไรเป็นสาเหตุนะหรือก็มีสองสิ่งที่ทำให้เกิดปริมาณฝนแล้วก็รูปแบบของความหนาวเย็นที่มองไม่เห็นในบางภูมิภาค แล้วหน่วยงานแห่งความมืดก็เคยควบคุมสภาพอากาศโดยใช้เครื่องตรวจอากาศมานานหลายปี พวกเขาก็กำลังทำมาด้วยเหตุผลที่เห็นแก่ตัวที่จะฆ่าพืชผล สร้างความโกลาหลทำลายบ้านเรือนเผาป่าและอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาก็รบกวนวิธีธรรมชาตินะเกี่ยวกับการทำงานของทุกสิ่งในความเป็นจริงของคุณ ขณะนี้ความสมดุลระหว่างผู้อยู่อาศัยและก็ธรรมชาติก็ไม่สอดคล้องกัน ซึ่งหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงยิ่งขึ้นนะกำลังมาถึงคุณ ก็สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่ง คำแนะนำของฉันก็คือให้คุณเคลื่อนลึกเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นแผ่นดินมากขึ้นเนื่องจากพื้นที่หลายแห่งจะหายไปใต้น้ำโดยเฉพาะเกาะเล็กๆก็จะหายไปหมด โลกแม่ธรณีก็ปล่อยแรงกดดันจากภายในอย่างต่อเนื่อง ก็ซึ่งอาจทำให้ชั้นแกนกลางของโลกเคลื่อนตัวได้ มันก็สามารถเปลี่ยนโครงสร้างของที่ดินทั่วโลกได้เนี่ยเป็นวิธีของเธอในการขจัดพลังงานด้านลบ โลกเธอก็ซึมซับพลังงานลบจากสงครามแล้วก็ความขัดแย้งที่อยู่ผิวเผินบนโลกทั้งหมดนี้สามารถสร้างสภาพอากาศใหม่ที่มองไม่เห็นแล้วก็สร้างดินแดนใหม่ได้ สิ่งนี้ก็ยังคงสามารถเกิดขึ้นได้บนโลกเก่ามิติที่3ก่อนเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ โลกของคุณก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทุกสิ่งก็เป็นไปได้ตลอดเวลาการจัดสรรสภาพอากาศของคุณก็ถูกหยุดโดยหน่วยกองบัญชาการ Astra Command สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้มันก็สะท้อนจากความเสียหายในอดีตที่ทำได้ก็โดยกลุ่มพลังงานเชิงลบหรือกลุ่มพวก Negative โดยพวกเขาก็ได้รบกวนสภาพอุตุนิยมวิทยาตามธรรมชาติ ในที่สุดก็ต้องรักษาเสถียรภาพให้เป็นรูปแบบสภาพอากาศที่สงบสุขมากขึ้นในระหว่างนี้ก็ให้คุณมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนสูงเชิงบวกซึ่งจะช่วยลดผลกระทบจากภัยพิบัติทางตามธรรมชาตินะได้นอกจากนี้นี่ก็ไม่ใช่ภาวะโลกร้อนนะมันเป็นเรื่องไร้สาระที่ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มควบคุมมืด Dark Controller ก็เพื่อทำให้มนุษยชาติตกอยู่ในความหวาดกลัวแล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา หลังจากหลายพันปีผ่านไป สภาพภูมิอากาศบนโลกก็กำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงและก็ไม่ร้อนขึ้นมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงก็คือมีอุณหภูมิที่เย็นลงดาวเคราะห์โลกดวงเก่าเนี่ยก็ยังคงอยู่จนกว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในโลกใหม่อย่างสมบูรณ์ แล้วในส่วนในโลกของฉันน่ะเรามีอุปกรณ์พิเศษที่สามารถปรับสภาพอากาศแล้วก็ลดผลกระทบจากพายุภัยพิบัติได้พายุเฮอริเคนในโลกของคุณนั้นน่ะก็ถูกสร้างขึ้นโดยหน่วยงานเชิงลบหรือกลุ่มมืดจนถึงปีที่ผ่านมา ตอนนี้หากคุณได้รับลมหรือฝนตกที่เกินปริมาณปกติก็ถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติซึ่งโดยทั่วไปแล้วมนุษย์มีการสั่นสะเทือนที่ต่ำมากดังนั้นมันก็จะดึงดูดความถี่การสั่นสะเทือนต่ำ ก็ซึ่งทำให้เกิดสภาพอากาศที่ไม่เสถียร ก็อย่าหมกมุ่นอยู่กับสภาพร่างกายของมนุษย์เพราะคุณไม่ใช่หุ่นยนต์จิตวิญญาณของคุณทำให้ร่างกายของคุณยังมีชีวิตอยู่ แต่น่าเสียดายที่นักวิทยาศาสตร์ของคุณไม่เข้าใจแล้วก็พวกเขาก็ไม่ยอมรับการมีอยู่แก่นแท้ของพระเจ้าในตัวของมนุษย์ พวกเขาเชื่อในการรักษาแบบผิวเผินของร่างกายแล้วก็ไม่เห็นความสามารถภายใน ที่นอกเหนือไปจากสภาพร่างกายทุกอย่างจะใหม่และก็แตกต่างในแบบมิติที่ 5D ความเป็นจริงโลกแบบโฮโลแกรม3มิตินี้จะไม่คงอยู่อีกต่อไป แม้ว่าความมืดจะสิ้นหวังก็ตามเมื่อพระเจ้าดีวายมีส่วนร่วมในกระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Ascension มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของภาพลวงตาแบบ3มิติ ก็ขอบคุณ เอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงกาแล็กติกสำหรับการถ่ายทอดข้อความในวันนี้ก็โปรดรับพรแทนข้าพเจ้าด้วยแล้วแสงก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้จากซีตัส ก็มาฟังสถานการณ์ของดาวเคราะห์เนี่ยในแม่ไกย่าเนี่ย ก็ เป็นข้อความจาก Archangel Michael แล้วก็แอทราเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบตัวอย่างของสถานการณ์ดาวเคราะห์ทั้งหมดอ่ะที่กำลังมีประสบการณ์ในขณะนี้หลายคนเขาก็เสียบเหมือนลักษณะเสียบปลั๊กเข้ากับระบบทีวีเครือข่ายสังคม โทรศัพท์มือถือหรือโทรศัพท์เนี่ยแล้วก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวระแวง ฉันก็เรียกพวกเขาว่าที่รักเนี่ยเราทุกคนน่ะตื่นตัวมากที่เนี่ยมันไม่มีการกระทำใดอ่ะที่ต่อต้านเสถียรภาพแล้วก็ความสามัคคีบนโลกเนี่ยตอนนี้ คุณก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการขึ้นสู่มิติที่สูงในขั้นสุดท้ายไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีใครสามารถหยุดกระบวนการนี้ได้ยกเว้นบทความที่แบบไม่ดีแล้วก็พวกมืดที่คนมืดเขาใช้อ่ะมันก็จะไม่มีการทำลายพวกเขาก็เพียงต้องการสร้างความกลัวที่จะลดความถี่สั่นสะเทือนอ่ะเมื่อพวกเขาอ่ะควรอยู่ในความถี่ที่สูง เราก็มีแผน B แล้วก็ C ก็คืออย่าถูกนำไปโดยแนวสงครามให้ใจเย็นไว้แล้วก็เข้มแข็ง แล้วก็จำไว้ว่าคุณกำลังถูกจับตามองอยู่เสมอ และเวลาของคุณจะมาถึงและสิ่งที่ต้องเปิดใช้งานก็จะถูกเปิดใช้งาน แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองประสบกับความสำเร็จต่อหน้าของความกลัวซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะสร้างส่วนเกินในมนุษยชาติ เพื่อสร้างความหวาดกลัวความเจ็บปวดแล้วก็มนุษยชาติเนี่ยก็กลับอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาในระบบ Matrix ที่นี่ก็คือพลังแห่งแสงไฟการต่อสู้กับการต่อสู้เรือจำนวนมากจากกาแล็กซี่ต่างๆแล้วก็เผ่าพันธุ์นอกโลกก็กำลังสนับสนุนโลกดาวเคราะห์ในขณะนี้ การปลดปล่อยของดาวเคราะห์มันเป็นความจริงเราก็ไม่อนุญาตให้มีการระเบิดใดๆแล้วก็ไม่ให้มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกปิดไว้สำหรับเรา ก็ให้เราเนี่ยฉายแสงไปด้วยความรักสันติภาพจงมีแต่แม่ไก่ย่า แล้วก็ให้ ลักษณะดาวเคราะห์เนี่ยให้มีอยู่ในไฟไวโอเลตก็คือเป็นพลังงานแห่งสันติภาพเนี่ย ก็เป็นของ แอทรานะคะแล้วก็เพอาเดียน ของ Archangel Michael เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากมายเลยที่จะเกิดขึ้นบนโลกอ่ะให้เราอ่ะต้องเชื่อใจทุกอย่างอ่ะมันกำลังจะเกิดขึ้นก็คือในเวลาแห่งพระเจ้าเหตุการณ์แห่งพระเจ้าก็ใกล้เข้ามาและพวกเขาก็ควรจะสงบ ในความสามัคคีเพรลูดก็ไปยัง solar flare เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในสติของมนุษย์ในขณะนี้คือมันอยู่ทั่วโลกไม่ใช่แค่บนโลก นี่ก็คือการประจนภัยที่คุณกำลังใกล้เข้ามามันก็เป็นประตูที่เปิดสู่อาณาจักรแห่งสติสูงสุด ก็เพื่อเข้าใกล้ความเป็นหนึ่งเดียวซึ่งพวกคุณก็กำลังมองหา ระดับชีวิตและก็อิสรภาพที่สูงขึ้นสำหรับทุกคนมันก็มีพลังแห่งแสงสว่างที่อยู่ที่เนี่ยเพื่อต่อต้านความมืดมิดให้แพร่กระจายเพื่อสร้างความหวาดกลัวในตัวคุณคุณก็ต้องเข้าใจ เพราะทุกอย่างมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของพระเจ้าแล้วก็จากผู้สร้างหลัก Creator Source จากแหล่งที่มาของจักรวาลผู้เป็นพระเจ้า อันนี้คือสิ่งที่สุริยุปราคาของคุณแสดงถึงคือเงาเคลื่อนที่แล้วก็แสงเนี่ยมันก็แสงเงา แสงสว่างที่เกิดขึ้นนะจากเงามันเป็นแสงระดับใหม่ที่สูงขึ้นของพลังงานนะที่เกิดขึ้นแล้วก็กำลังเกิดขึ้น แล้วคุณจะพูดว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ฉันอยู่ที่นั่นเมื่อทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้นก็ขอพรเนี้ยแก่พี่น้องทุกคนของแม่ไก่ย่า แล้วเราอ่ะ พี่น้องที่รักของแสงสว่างน่ะเราก็จะเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้สำหรับมนุษยชาติเนี่ยก็ด้วยความศรัทธา คือเราก็อยู่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังและเราก็ต้องอยู่ในความสมดุลทางร่างกายอารมณ์ แล้วก็การเชื่อมต่อกับแกนของโลกก็จะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัยผ่อนคลายแล้วก็สมดุล แล้วก็ระบบประสาทมันเป็นเป้าหมายหลักของการสอบเทียบพลังงานภายใต้พลังงานเหล่านี้ การเปลี่ยนแปลง ส่วนการเปลี่ยนแปลงก็ต้องดำเนินไปสู่ advance โครงสร้างเก่าแล้วมันก็จะล้าสมัยเป็น 3D เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ใน 4D แล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ 5D ก็ให้คุณจินตนาการ ก็ให้ดื่มน้ำพักผ่อนน่ะ แล้วก็จะมีผู้พิทักษ์เทวดาของเราพระเยซูพระแม่แมรี่แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างอีกมากมายอ่ะก็อยู่รอบๆเรา ตอนนี้เราก็เริ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งของการฟื้นฟูการส่องสว่างและก็การสะสมสามัคคีรังสีอัลฟาจากดวงอาทิตย์ตอนกลางอัลซิออนก็จะถ่ายทอดลักษณะที่เป็นอวกาศ เป็นของชั้นแอสทรัลทั้งหมดจะผ่าน Violet Luminous Energy ก็คือกำลังเนี่ยกำจัดความไม่ตรงกันในอวกาศลำนี้การมาถึงของการปล่อยไฟฟ้าและก็แม่เหล็กเนี่ยไปยังโลกเนี่ยมันเป็นหลักการในกฎหมายของโมเลกุลอะตอมแล้วก็ฟิสิกส์ แล้วฉันก็จะขอขยายข้อมูลนี้ต่อไปฉันหวังว่าทุกคนน่ะมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มีความสงบภายในที่ดี ก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งเปลวไฟในการรับใช้มนุษยชาติและก็ความสว่างของโลกก็ขอขอบคุณข้อความนะคะจากปรมาจารย์สวรรค์ของเราแล้วก็กองกำลังแสงกาแล็กติกแล้วก็ขอบคุณอิลีนาเวลาเกสนะคะที่ ถ่ายทอดสารนะคะที่สำคัญเนี่ยมาสู่มนุษย์แล้วก็เพื่อให้มนุษย์เราเนี่ยมีการตื่นรู้เข้าสู่มิติ 5 ได้ในทุกๆวัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะครอบครัวแห่งความรักและแสงสว่างนะคะที่มา ร่วมเดินทาง เข้าสู่แดนมหัศจรรย์ในวันต่อไป ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ